สวัสดีแฟนๆ State of Decay ภาคที่2แล้วนะครับ ก็วันนี้นะฮะผมมีเนื้อเรื่องที่คิดว่าคือเป็นจุดเปลี่ยนของมวลมนุษยชาติเลยนะครับ <laughs> เพราะว่ามันมีการกระทำของผู้หญิงคนหนึ่งที่ทุกคนกำลังมองอยู่เนี่ย เธอชื่อว่า IZZBEE นะครับ การกระทำของเธอเนี่ยในเนื้อหาที่แบบทาง channel ของคุณ Ghost ได้เอาออกมานะครับ คือเป็น spoil นะครับ อันนี้เป็น spoil สำหรับเนื้อเรื่องของ Trumbull Valley ต่อไปนะครับ มันคือว่าการกระทำของเธอเนี่ย มันพลิกเกมได้เลยนะ ผมคิดว่านะครับมันพลิกเกมได้เลยนะครับโอเค เดี๋ยวเราค่อยไปพูดกันเดี๋ยวผมจะปูพื้นฐานตัวละครนี้ให้ฟังก่อนนะครับสำหรับใครที่ยังไม่รู้จักนะ IZZBEE นะครับเป็นตัวละครใน DLC Heartland นะครับของภาค 2 นะ ซึ่งเราจะสามารถเอามาเข้าบ้านได้นะครับ แต่ว่าเธอเนี่ยบอกว่าคือเอาง่ายๆคือเธอเป็นคนที่แฮ็กอะไรนู่นนี่นั่นได้เก่งมากๆนะครับ แล้วก็เป็นคนแรกนะครับที่สามารถทำการแฮ็กระบบ Cleo ได้อย่างสมบูรณ์แบบนะครับ แต่ก่อนเนี่ยเรารู้แค่ว่า Red Talon นะครับหรือว่าทีมทหารเนี่ยสามารถทำการ reboot ระบบเพื่อที่จะสามารถส่งCleo drop ลงมาได้เรื่อยๆใช่ไหมครับ แต่ว่า IZZBEE เนี่ยเป็นคนบอกว่าการที่ Red Talon ทำอย่างนั้นเนี่ย มันก็เป็นการบอกรัฐบาลว่าพวกมึงทำอะไรอยู่ตรงไหน แต่ IZZBEE เนี่ยสามารถแฮ็กได้แบบ completely finish เลยครับ คือแบบ 100% เพราะงั้นถือว่าเป็นคนแรกนะครับที่สามารถทำการแฮ็กได้แล้วก็ กุมความลับไว้เยอะมากๆนะครับ โอเค ไม่อารัมภบทนานแล้ว เดี๋ยวเราไปดูเนื้อหาใหม่นะครับของ IZZBEE นะ ไป let's go ครับ โอเคครับ จากตรงนี้เนี่ยทุกคนไม่จำเป็นต้องมองหน้าจอก็ได้นะครับ เพราะว่าผมไม่ได้เก็บ footage มานะฮะเพราะว่าเป็นfootage เนี่ยมันต้องใช้เวลาในการเก็บนะครับ เพราะงั้นผมเอาแค่รูปขึ้นเฉยๆ ฟังแค่เสียงพอก็น่าจะเข้าใจนะครับ โอเค มาเริ่มกันอย่างแรกนะครับ คือเนื้อหาใหม่ที่เป็น radio clip ของ IZZBEE เนี่ย เธอพูดว่า โอเค คืออยู่ๆก็ขึ้นมาเลยนะ มันไม่ได้มีเนื้อหาเกริ่นนะครับ คือ IZZBEE พูดขึ้นมาว่า โอเค คือเรื่องมันเป็นอย่างนี้นะ Cleo อ่ะ ระบบกำลังรวนแล้ว แต่ฉันรู้วิธีที่จะช่วยมันนะ ว่าแต่นายอ่ะจะมาช่วยฉันไหม ลืมบอกไป ฉันชื่อ IZZBEE นะ นี่เราเคยเจอกันมาก่อนหรือเปล่า อันนี้คืออันแรกนะครับ ก็เป็นไปได้ว่า เราอาจจะได้เล่นตัวละครใหม่นะครับ เพราะว่า IZZBEE <laughs> ไปถามว่านี่เราเคยเจอกันมาก่อนหรือเปล่านะครับ ก็ไม่แน่ใจว่าเป็นเนื้อเรื่องต่อหรือเปล่านะ โอเคครับ อันที่สองนะครับ IZZBEE เนี่ยบอกว่า Cleo เนี่ยคือระบบดิจิตอลนะครับที่ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อใช้ในการ ส่งทรัพยากรที่สำคัญนะครับ ให้แก่ประชากรในโลกนะ ซึ่งมันอยู่ในระดับอาณาเขตที่แบบกว้างขวางมากๆครับ เขาใช้คำว่า widespread นะ แบบกว้างมากๆ ทีนี้เนี่ย IZZBEE ก็บอกแล้วนะครับว่า ตอนนี้เนี่ยมันกำลังจะพังแล้ว เพราะว่ามันต้องใช้ดาวเทียมควบคุมอีกทีนึง ซึ่งเราไม่สามารถไปซ่อมดาวเทียมได้หรอก IZZBEE บอกไว้อย่างนี้ครับก็คือคลีโอจะพังมันกำลังจะพังแล้ว เพราะว่า ดาวเทียมมันเริ่มไม่เสถียรแล้วนะครับ เพราะงั้น ตัวที่ควบคุมคลีโออีกทีหนึ่งคือดาวเทียมที่อยู่นอกโลกนะครับ โอเค อันที่3นะครับIZZBEE เนี่ยบอกว่าแผนของฉันนะก็คือไปโหลดข้อมูล Copy มันมาไว้ก่อน ก่อนที่ดาวเทียมจะพัง ตัวละครอีกตัวหนึ่งก็บอกว่าโอเค ถ้างั้นเธอจะให้ฉันไปช่วย Copy โปรแกรมมาเหรอ IZZBEE ก็บอกว่าก็ถ้าพูดให้เข้าใจง่ายๆก็ประมาณนั้นแหละ ก็ใกล้ใกล้เคียงแหละนะเธอบอกไว้นะครับ โอเค ทีนี้มาถึงเหตุการณ์ที่ IZZBEE แล้วก็ตัวละครใหม่เนี่ยน่าจะตัวละครใหม่นะครับ คือได้เดินทางไปยังเสาคลีโอนะครับ ก็น่าจะเป็นเสาคลีโออันนั้นนะที่เราเจอบ่อยๆนะครับ ก็ IZZBEE บอกว่าเสาคลีโอที่เราไปเนี่ย มันใช้การไม่ได้แล้วก็จริง แต่มันน่าจะมีพวกมันนะครับ เธอใช้คำว่า them นะ ไม่ก็ they ผมจำไม่ได้แล้ว น่าจะใช้คำว่า them นะครับ ที่แปลว่าพวกมัน อยู่ข้างในอีกพอสมควรที่น่าจะยังใช้การได้ ตัวละครอีกตัวหนึ่งเนี่ยก็บอกว่าพวกมันเหรอ หมายความว่าไง IZZBEE ก็บอกว่าก็หมายถึงคลีโอนั่นแหละ แต่ว่าด็อกเตอร์บอกให้เรียกคลีโอเป็นเพศหญิง แต่เอาเข้าจริงเนี่ย ฉันคิดว่าคลีโอเนี่ยไม่รู้ตัวเองหรอกว่าเป็นเพศอะไร ตรงนี้มีตัวละครใหม่อีกหนึ่งตัวนะครับด็อกเตอร์ ผมไม่รู้เหมือนกันว่าด็อกเตอร์คนนี้เนี่ยเป็นด็อกเตอร์ฮอฟแมนหรือเปล่า หรือว่าจะเป็นด็อกเตอร์คนอื่นนะครับ เพราะว่าใน DLC Heartland เราเจอแค่ด็อกเตอร์คนเดียวใช่ไหมครับ ก็คือด็อกเตอร์ฮอฟแมน นะครับ ตรงนี้เนี่ยเป็นไปได้หรือเปล่าว่าหลังจากในตอนจบของ DLC Heartland เนี่ย คือหลังจากที่ ฮอฟแมนได้เข้าไปทำอะไรนู่นนี่นั่นในเสาคลีโอนะครับ แล้วคลีโอก็บอกว่า Haven Protocol is now enabled เนี่ย หรือว่าเนื้อเรื่องตรงนี้เนี่ยที่เราจะได้เล่นนะครับ คือเป็นเนื้อเรื่องหลังจากนั้นต่อ เป็นไปได้เหมือนกันครับ เป็นไปได้เหมือนกัน โอเค อันนี้จบไปนะครับ คือ ด็อกเตอร์ได้บอกว่าให้เรียกคลีโอเนี่ยเป็นเพศหญิง แต่IZZBEEบอกว่าจริง ๆ แล้วฉันไม่คิดว่ามันจะรู้ตัวเองว่าตัวเองเป็นเพศอะไรหรอก นะครับ ก็ตามนั้นนะ โอเค ไปต่อครับ อันที่ 5 นะครับ IZZBEE เนี่ยกำลังดาวน์โหลด AI นะครับ เธอบอกว่าเราเนี่ยกำลังจะไปโหลด AI ที่มันถูกลอยเคว้งคว้างไปมาแบบวนไปวนมาอยู่รอบดาวเทียมนะครับ เพราะงั้น <laughs> อยู่ๆก็มีเรื่องของอวกาศเกี่ยวขึ้นมาเฉยเลยนะครับ ก็นี่เรากำลังจะเจอเอเลี่ยนหรือเปล่า ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ ไม่แน่ใจเหมือนกัน เธอก็บอกว่า ไม่อยากจะเชื่อเลยว่าเราจะมาทำอะไรแบบนี้ ทีนี้ตัวละครอีกตัวหนึ่งเนี่ยก็บอกว่า เฮ้ยแป๊บนะ นี่จะบอกว่าคลีโอเนี่ยเป็นปัญญาประดิษฐ์เหรอ ก็คือ AI นะครับ IZZBEE ก็บอกว่า เอ้า นี่ฉันไม่ได้พูดไปแล้วเหรอ โอเค ขอโทษที บางทีก็ข้ามเนื้อหาสำคัญไปน่ะ โอเค ถ้างั้นทฤษฎี คลีโอที่เป็นบอทหรือว่าเป็น AI เนี่ยก็เป็นเรื่องจริงนะครับโอเค อันนี้จบไปนะ คือพวกเธอนะครับกำลังจะไปดาวน์โหลดคลีโอที่มันแบบ มาจากลอยอยู่แบบ <laughs> มีการควบคุมอยู่บนดาวเทียมนอกโลกนะครับ โอเค ไปต่อครับณตรงนี้นะครับถือว่าเป็นเหตุการณ์ที่แบบยาวๆเลยนะ ยาวๆเลยนะครับ แล้วก็น่าจะเป็น gameplay ที่น่าจะสนุกมากๆนะครับ ถ้าแบบเราได้เล่นนะ โอเค IZZBEE นะครับบอกว่าโอเค การที่จะเอามันออกมาเนี่ย ฉันต้องเชื่อมต่อกับระบบเน็ตของคลีโอที่ยังเหลืออยู่ และมันต้องเสถียรมากๆ เพราะงั้นฉันบอกเลยว่ามันไม่ง่ายแน่ๆ นายเนี่ยช่วยกันพวกซอมบี้เอาไว้ข้างนอกได้ไหม เผื่อไม่รู้นะ มันต้องวุ่นวายแน่ๆ โอเค อันนี้เนี่ยมันจะเหมือนกับโหมด Daybreak เลยนะครับ เพราะว่า Daybreak เนี่ย Red Talon ก็โดนบุกเหมือนกัน ตอนที่ทำการดาวน์โหลดนะครับ อันนี้น่าจะคล้ายๆกัน ก็เป็นไปได้ว่าเราจะได้เล่น Daybreak อีกเวอร์ชันหนึ่งนะครับ แต่ไม่น่าจะชื่อว่า Daybreak แหละ <laughs> นะครับ เพราะว่า Channel คุณ Ghost เนี่ยเขาเขียนไว้ว่า Protect IZZBEE นะครับ หรือว่าปกป้อง IZZBEE นั่นเอง นะครับ เพราะงั้นนี่น่าจะเป็นหนึ่ง fight ใหญ่ๆ ของเนื้อเรื่องใหม่นะครับ โอเค ต่อนะ IZZBEE นะครับบอกต่อว่า เอาแหละ ฉันเข้าระบบได้แล้ว แล้วเธอก็ตกใจมากๆว่าความเร็วเน็ต bandwidth เนี่ย ที่แบบดาวน์โหลดเนี่ย ดาวน์โหลด bandwidth เนี่ยคือแบบแม่งโคตรเถื่อน คือเร็วมากๆเลยครับ <laughs> เร็วมากๆ เพราะงั้นนี่คือระบบ network ที่น่าจะแรงมากๆนะครับ โอเค ตัวละครใหม่ก็บอกว่า เฮ้ย เสร็จหรือยัง IZZBEE ก็เลยด่าบอกว่า เฮ้ย ใจเย็น นี่ฉันกำลังดาวน์โหลด AI มาจากอวกาศนะ อย่ารีบดิ <laughs> เพราะงั้นก็คือต้องใช้เวลาเข้าใจได้ ตรงนี้น่าจะเข้าใจได้นะครับ แล้วเธอก็บอกอีกว่า เชี่ยเอ้ย โปรแกรมแม่งใหญ่มากๆ นี่มันกินพื้นที่ฮาร์ดไดรฟ์ฉันไปครึ่งหนึ่งแล้วนะ ก็ไม่รู้ว่าเธอเอาฮาร์ดไดรฟ์แบบลูกกัน1เทราไบต์หรือเปล่า ไม่รู้เอาไปกี่ลูกนะครับ <laughs> ไม่รู้ว่ากี่เทเลนะครับ น่าจะเยอะมากๆนะครับ โอเค ทีนี้ตัวละครใหม่ก็บอกว่า โอเค ดีมาก ถึงไหนแล้ว IZZBEE เลยต่อว่า คือมันก็ต้องรอจนเสร็จนะ หรือไม่ก็ดิสก็เต็มเนี่ย ตอนนี้น่าจะได้ครึ่งทางแล้วนะครับ ก็ตอนนี้ก็น่าจะได้ครึ่งทางแล้วนะฮะ ตอนนี้ <laughs> หลังจากที่แบบมันกินไปพื้นที่ครึ่งหนึ่งของฮาร์ดดิสเธอเนี่ย มันก็น่าจะครึ่งทางแล้วนะครับ โอเค หลังจากนั้นก็เสร็จสิ้นครับ IZZBEE ก็ได้พูดออกมาว่า เฮ้ย เสร็จแล้ว นี่เป็นการแฮ็กที่เดือดที่สุดในชีวิตฉันเลย เธอก็บอกต่อว่า โอเค เดี๋ยวมาดูกันว่าเป็นยังไง นี่เราเพิ่งโหลดโปรแกรมคอมที่มีความซับซ้อนมากๆ ออกมาจากระบบเน็ตของดาวเทียมเลยนะ แล้วเธอก็บอกต่อว่า เฮ้ย ดูเหมือนจะมี error ตรงนี้นิดนึงนะ เหมือนระบบมัน error ครับ ทีนี้IZZBEE ก็บอกต่ออีกว่าด็อกเตอร์เนี่ยบอกว่าเหมือนได้ใส่ระบบพูดให้มันน่ะ เพราะงั้นหรือว่าด็อกเตอร์ทำคลีโอขึ้นมา ซึ่งด็อกเตอร์คนนี้เนี่ยผมไม่รู้เหมือนกันว่าใครวะ เป็นด็อกเตอร์ฮอปแมนหรือเปล่า หรือว่าผมแปลผิดหรือเปล่า อันนี้ไม่แน่ใจแต่ว่าคลีโอเนี่ยมีระบบพูดนะครับ เพราะงั้น IZZBEE ก็เลยบอกต่อว่า โอเค ไหนลองต่อตรงนี้หน่อย แล้วมันก็ต่อกันได้ทั้งหมดนะครับ IZZBEE ก็เลยถามไปว่าคลีโอได้ยินพวกเราไหม สักพักหนึ่งเนี่ยคลีโอก็ตอบกลับมานะครับว่าตรวจพบอุปกรณ์ภายนอก <laughs> คลีโอพูดออกมานะครับ IZZBEE ก็เลยตกใจมากว่า โอ้แม่เจ้าอะไรวะเนี่ย เออ นะครับ แบบใจเย็นๆเงียบๆก่อน ทีนี้นะครับคลีโอก็ได้พูดออกมาว่า นี่คือระบบคอมพิวเตอร์คำนวณด้วยหลักตรรกะ และเป็นระบบปฏิบัติการ คือแปลยากมากครับ <laughs> บอกได้คำเดียวว่าแปลยากมาก คือเอาเป็นภาษาอังกฤษแล้วกันนะครับ ผมใช้ทับศัพท์ไปเลยนะ คือ Computerized Logistics and Executive Operation System นะครับ ดูดีๆนะ Computerized ตัว C นะครับ Logistic ตัว L นะครับ CL แล้วนะ and ข้ามไปไม่เกี่ยว Executive ตัว E นะครับ CLE Operation O นะครับ CLEO นี่คือชื่อเต็มๆของ Cleo นะครับ Computerized Logistics and Executive Operation System โหลิ้นเปี้ยเลยแม่ง <laughs> ชื่ออย่างยาวผมไม่สามารถแปลได้จริงๆว่ามันควรจะแปลอะไรที่แบบเหมาะสมที่สุด เอาเป็นว่ามันคือ AI ที่ทำงานด้วยระบบตรรกะ แล้วก็ปฏิบัติการคือแบบ <laughs> แปลไม่ถูกจริงๆครับอันนี้ต้องขออภัยคือเอาเป็นว่าทับศัพท์ไปเลยนะคือ Computerized Logistics and Executive Operation System นะครับ CLEO เรียบร้อยครับ เราได้ชื่อเต็มของ Cleo แล้วนะฮะนะครับทุกคน เพราะงั้น <laughs> เอาเป็นว่าเรียก Cleo เหมือนเดิมแหละ แม่งเรียกชื่อเต็มคือไม่มีทางไม่มีทางพูดทั้งวันคือลิ้นเปลี้ยนะครับ โอเค จบไปนะครับ อันนี้คือชื่อเต็มของ Cleo นะครับ IZZBEE ก็บอกต่อว่า เชี่ยตายแล้ว เราทำได้แล้ว Cleo ได้ยินเราแล้ว ต้องรีบเอากลับไปให้ด็อกเตอร์แล้ว หลังจากนั้นก็มีเรดิโอของคลีโอเนี่ยบอกกลับมาว่าน่าจะเป็นเนื้อเรื่องต่อไปนะ คือคลีโอเนี่ยบอกว่ามนุษย์ทุกคนโปรดทราบ IZZBEE คือเจ้านายใหม่เจ้านายคนใหม่ของพวกคุณแล้ว <laughs> เออคลีโอเป็นคนบอกนะครับรู้สึกเนื้อหาภาษาอังกฤษเนี่ยมันจะบอกว่าall human attention IZZBEE is now your new master นะครับ <laughs> IZZBEE ก็เลยบอกต่อว่า เฮ้ย ใจเย็นคลีโอแหมฉันก็ไม่ได้จะจริงจังอะไรขนาดนั้นหรอก โทษทีนะทุกคน พอดีว่า AI ของเราเนี่ยยังไม่รู้ตาสีตาสาอะไรมาก คลีโอก็เลยตอบโต้กับ IZZBEE ไปว่า ขอโทษด้วยนะ IZZBEE นี่เป็นครั้งแรกที่คลีโอตอบโต้กับมนุษย์แบบจริงๆจังๆนะครับ แบบสนทนากันได้อะ เออ เพราะว่าแต่ก่อนเนี่ยคือเราแค่แบบ ตอบโต้ทางเดียวอะ แล้วเวลามันตอบโต้กลับมาเหมือนเป็นแค่แบบระบบมันตอบกลับเฉยๆแต่นี่คือ IZZBEE คุยกับคลีโอได้นะครับแล้วคลีโอก็ตอบกลับมาด้วยนะ <laughs> ขอโทษด้วยนะครับเพราะงั้นณตอนนี้นะครับ เจ้านายคนใหม่นะฮะของมนุษยชาตินะครับ <laughs> คือ IZZBEE นะครับเป็นไปได้นะครับว่า IZZBEE ตอนนี้เนี่ยน่าจะอยู่เหนือทุกอย่างแล้วนะครับ เป็นคนที่เข้าถึงคลีโอแล้วก็เป็นเจ้านายคลีโอด้วย อันนี้เนี่ยผมไม่แน่ใจเลยว่าซอมบี้ทุกตัวเนี่ยจะเกิดอะไรขึ้นหรือเปล่าหรือว่าเธอจะเจออะไรอีกเยอะแยะจากคลีโอไหมนะครับอันนี้คือไม่แน่ใจเลยต้องรอ Trumbull Valley ออกมานะครับ ทีนี้คำพูดสุดท้ายของคลีโอนะครับบอกว่ามนุษย์ทุกท่านโปรดเพิกเฉยต่อการกระจายเสียงครั้งนี้และดำเนินชีวิตตามปกติของท่าน คือจบเลยอันนี้คือทั้งหมดของคุณ Ghost แล้วครับที่เขาเอาออกมานะ นะครับนี่คือทั้งหมดแล้วเพราะงั้นสรุปประเด็นได้เลยนะครับสำหรับเนื้อเรื่องของ IZZBEE ที่จะโผล่มาใน Trumbull Valley ต่อไปนะครับก็คือเราอาจจะได้ทำเล่นเนื้อเรื่องที่เป็นตัวละครใหม่ แล้วก็เข้าไปช่วย IZZBEE เนี่ยทำการดาวน์โหลดคลีโอลงมาจากดาวเทียมนะครับเอามาใช้ แล้วเราก็ได้รู้ชื่อคลีโอเต็มๆนะครับไม่พูดชื่อเลยนะเพราะว่าแม่งยาว <laughs> แม่งยาวนะครับเพราะงั้นไม่พูดชื่อแล้ว แล้วก็มีตัวละครใหม่อีกตัวหนึ่งคือด็อกเตอร์ซึ่งถ้าไม่แน่ใจว่าเป็นตัวละครใหม่ไหมก็ให้คิดไว้ว่าคือด็อกเตอร์ฮอฟแมนนะครับ นี่คืออย่างที่2นะอย่างที่3คือ ตอนนี้ IZZBEE เป็นเจ้านายใหม่ นะครับ แล้วมันจะเกี่ยวอะไรกับ Haven Device หรือเปล่า หรือว่าคนที่เอา Haven Device ออกมาเนี่ย จะเป็น IZZBEE หรือเปล่าไม่แน่ใจเลยนะครับแต่เอาเป็นว่าณตอนนี้เนี่ยเราน่าจะเห็นหนทางที่จะเอาชนะพวกซอมบี้เลยครับเพราะว่า IZZBEE ได้กลายเป็นเจ้านายของพวกคุณแล้วครับ